ว้าว เสร็จแล้วถูกใจ
ว้าว
นี่นะคะ กลายเป็นกำไลข้อมือเส้นสวยเลย สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจครับ
ค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ กำไลข้อมือนะคะจากหนังยางเอาไปมัดผมก็ได้นะ
หนูอยากผมยาว
นี่ก็เริ่มยาวแล้วลูกนี่เดี๋ยวเราไปมัดผมได้เลยสวยๆเนาะเดี๋ยวเรามา เปิดแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวหนูแกะเอง
ว้าว อึ๊บนี่นะคะ
เห็นไหมมันเขาปิดอันนี้ให้อยู่ไม่เห็นกระจายเลย
เอาจ้า ป่านี่นะคะมันมีเครื่องถักด้วยนะคะเนี่ย เป็นเครื่องถักมาเลยนะคะนี่
โอ้ มีอันนี้ด้วย
อันนี้เป็นไหมสำหรับถักนะคะ
โถมีอันนี้ด้วย
แล้วก็นี่ไหมสำหรับถักเหมือนกันค่ะ สวยจังเลย
เขามีอันนี้ด้วย
อันนี้ก็เป็นไหมสำหรับถักเหมือนกันนะคะ
เขามี
แบบต่างๆแล้วก็มีนี่ค่ะ หนังยางนะคะ ดูเลยแล้วกันนะ โอเค ก่อนอื่นก็เอานี่นะคะเอาหนังยางนี่ร้อยลงไป ร้อยลงไป นี่ ตึงๆเนี่ย อ่ะ มา เดี๋ยวถูกใจช่วยแม่นะลูก เอาสัก สองเส้นนะ สองเส้นก็ได้
เออ
สองสามเส้นแล้วกัน ก่อน อันนี้อ่ะสามเส้น สามเส้นพอไหมหรือสี่เส้นเลยอ่ะสี่เส้นเลย หนาๆหน่อย แน่ ใส่เข้าไปนะคะ
พอแล้ว
เดี๋ยวขยับนี่มาใกล้ๆซะหน่อยนึง แน่นะคะประมาณนี้ โอเคให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วกัน นะ
อันนี้ขอใส่แบบนี้หน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ มา จากนั้นเราก็เอา สำหรับถักนะคะ หนูจะเอาสีอะไรลูกหนูจะเอาไหมแบบไหนเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ เอาแบบไหนลูก
เอาแบบนี้ก็ได้
เอาแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมอันนี้นะ โอเคใจเลือกไหมแบบนี้นะคะ อึ๊บ จุ๊บ ก็พันพันพันก่อน
หนูอยากเอาสีชมพู
เดี๋ยว หาหางมันก่อน
ผักเปียเหรอ
นี่มันต้องพันตรงนี้ลูกเนี่ย
ว้าวสวยอ่ะผมยาวมากมาก
<laughs>
Very good or not good? Very good. หัวยาวที่สุดในโลก ไม่ยาวที่สุดในโลกเลย ยาวที่สุดในโลก
ยังไม่ต้อง พันใส่นี้ก่อนนะ
ไม่จ่ายยาวที่สุดในโลก
จ้า
ยาวที่สุดในโลกเหมือนผักเปียผักเปียผักเปีย
มัดตรงนี้ก่อนค่ะ มัดก่อนเลยมัดก่อนเลย นี่บอกให้มัดก่อนนี่เลยมัดเลย มัดเลยนะ
ไข่ดาว
เสร็จแล้วก็เอาใส่นี่
แม่เขามีไข่แม่เขามีไข่ดาวให้เรากินด้วย
ฟึบ จ้า จ้ะ นี่ ไฟมาแบบนี้
แล้วเราวันนี้คะ
แล้วก็ คึบคึบคึบนี่ลูก นะ ทำเป็นด้วยนะเนี่ย
แม่เก่งหนูให้ดาวสีชมพู
<laughs> เริ่มได้สิลูก น่ารักจัง แล้วก็ ไปซ้อนมา ทำไม่ยากทำไม่ยากค่ะ นะ
เห็นไหมพ่อแม่ทำไม่ยากเลย
จ้า
แม่หนูขอลองทำหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ลูกได้ได้ได้อ่ะ
หนูอยากลองหนูอยากทำ
เดี๋ยวแม่นี่ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
เนี่ยหนูลองทำหนูจะลองทำ
สลับไปสลับมาเอานี้ก็ ดึง โอเค
แม่เป็นคนไง
ว้าวเยี่ยมเลยถูกใจ นี่มาทางนี้ก่อน เดี๋ยวนี่ก่อนอึ๊บ เดี๋ยวนะอ่ะ ดึงเลยลูก ดีมาก อึ๊บ มา
อีกนิดเดียว
อ่ะ ดึง นั่นดีมากดีมาก อ่ะ มา ขยับ เอา เดี๋ยว
เยี่ยม
เยี่ยมนะเนี่ย อ่ะ โอเค จ้ะ
สุดยอด
จ้า
สุดยอด
สุดยอดไหมอ่ะ
สุดยอด
ดึง นี่ถูกใจอ่ะช่วยดึงหน่อยสุดท้ายแล้ว ช่วยดึง ดึงออกไปเลย ว้าว ไหนไหนไหนขอกรรไกรหน่อยขอกรรไกรหน่อย กรรไกรตัดก่อน ตัดก่อนนะลูก อุ๊บ ว้าว อ่ะ เสร็จแล้วถูกใจ
ว้า
นี่นะคะ กลายเป็นกำไลข้อมือเส้นสวยเลย ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่
ของแม่
นี่นะจ๊ะ
ของแม่ให้แม่
นี่นะคะ
หนูให้แม่
นี่
หนูให้แม่
จ้า
หนูให้แม่
แม่เหรอแม่ใส่ไม่ได้มันอันเล็ก นี่ค่ะ สวยไหมคะเอ้ยสวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าอยากได้ลายไหมพรมอันอื่นเนี่ยเราก็ซื้อไหมพรมลายอื่นมา ทำก็ได้หรือไหมอย่างอื่นทำก็ได้นะคะเพราะว่ามันเครื่องมันก็ทำง่ายสะดวกมากเลยค่ะนี่
แม่เก่งหนูให้ดาว
จ้าโอเคค่ะวันนี้
เอาละ แม่เอาดาวสีอะไร
เอาสีแดงได้ไหม
ได้
โอเคอ่ะถูกใจใส่โชว์หน่อยใส่โชว์ก่อน
แต่ว่ามีแต่สีเขียวอย่างเดียวแล้วอ่ะ
หรอฮะลูก โอเค
เอาสีเขียวอยู่กันนะ
อ่ะใส่โชว์หน่อย จ้า สวยไหมคะเย้
จบไปก็
โอเคค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามน้องถูกใจครับนะคะนะคะนะครับนะครับนะคะนะคะ
สวัสดีค่ะด้วยลูก สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะสวยๆลูก
ย สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ พี่หนูแม่เนี่ย
2 3